สวัสดีค่ะน้องมาจากทีมานชัยวัวชนแดนใต้นะคะวันนี้เราอยู่ที่สนามชนโคท่าศาลาเทียทำการชนในวันที่ 22 ตุลานะคะตัวที่ท่านเน้นที่หน้าจอนี่คือโคลังซาดสิงหราชเดโชหรือว่ามาเชลนะคะชิงเงินรางวัลกันที่320,000 บาทสวัสดีค่ะพี่เศร้าค่ะสวัสดีค่ะน้องมาจากทีมานชัยวัวชนแดนใต้ค่ะไม่ทราบว่าพี่เศร้าชื่ออะไรคะ
ค่ะ ชื่อมะค่ะ
มาจากขายโคไหนผี
ขายโคในฟันซี่พี่น้องค่ะ
น้องวัวตัวนี้ของพี่ชื่ออะไรอะคะ
หลังซาดซิ่งหารัดเดโชหรือว่าน้องหมาเชลค่ะ
โคลังซาสิงหราชเดโชหรือว่ามาเชลนะคะมาเชลอายุกี่ปีแล้วพี่
ค่ะ 5-6 ปีค่ะ
5 ถึง 6 ปีเขาเป็นทายาทตัวในสาบไหม
แม่สาวค่ะ
ไม่สาบนะคะมาเชลนี่ผ่านการชนมาแล้วกี่ครั้ง
นึ่งคางค่ะ
หนึ่งครั้งล่าสุดชนะในมาพี่
หนาทรายค่ะ
ที่หนาทรายวันนั้นชนนานไหมคะ
ประมาณ10 ว่านาที
10 วันนาทีได้ทางชนของน้องเขาแบบไหนพี่
ขอบเครื่องค่ะ
ครบเครื่องเลยวันชนชายเข้าเดิมหรือว่าเข้าต่อ
ส้มค่ะ
เข้าซ้อมนะคะนิสัยดอนไหมมาเชล
ไม่ค่อยดอนค่ะ
ไม่ค่อยดอนนะคะจำควานไหมผี
ค่ะ
จำควานไหม
จำค่ะ
จำควานนะคะป่าเดินอยู่วันกิโลได้
ประมาณ2 ถึง 3 โลค่ะ
2 ถึง 3 โลนะคะติดโครบนี่มากน้องเขาสดพร้อมสักกี่เปอร์เซ็นต์ได้แล้วพี่
100%ค่ะ
เต็มร้อยเลยถ้าเขาเรียกชนต่อเช้าได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้นะคะอยากให้ปีฝากถึง FC ผู้ติดตามของหมาเชียวสักนิดนึงค่ะ
ฝากเป็น ช่วยเชียร์ให้กับน้องหมาเชลด้วยนะคะ
ค่ะมาเป็นแรงใจแรงเชียร์ให้น้องเขาเอาเบียร์ชัยรับขายนะคะก็ขอบคุณสำหรับข้อมูลข้างในยำกอที่ในฟ้าสำชิกกดติดตามแรงใจให้ด้วยขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ